ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมครับผม ก้าวพารวยครับ ทั้งสองช่องนะครับเนาะ จะพาพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผม ครับ สำหรับปู่โคราชในงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวเลขแนวทางปู่นี่จะบ่ค่อยมีปัญหา ก็คือเข้าแหละพี่น้องครับผม ครับ ฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังครับผม ครับ เพราะว่างวดนี้ต้องกราบขออภัยเนาะพี่น้องครับ เพราะว่าบ่ได้เอาตัวอย่างครับผม ครับ ของปู่โคราชมานำเนาะพี่น้องเนาะครับ เพราะว่าซึ่งงวดที่ผ่านมาก็บ่ได้เข้า แต่ว่าตัวอย่างก็มีอยู่ครับพี่น้อง อยู่นำพ่อแต้มครับผม ครับ แต่ว่าครับมื้อนี้มาครับผม บ้านหาพ่อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับ ก็เลยครับผมมาอัดคลิปกันอยู่ครับที่บ้านพ่อเซียนนาดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็ไปเบิ่งนะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับผมของงวดที่ผ่านมากันก่อนครับผม ครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เลขลาวพัฒนาครับ ในงวดที่ผ่านมาครับผม วันศุกร์ที่ 30 มิถุนายน 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 581835 ครับผม สำหรับเลขล่างนะครับเนาะ ออก 18 ครับผม ครับ พี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานนะครับเนาะ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้องครับผม ท่านใดครับที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานนำเพิ่นเนาะ ก็อย่าลืมครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วครับ ก็อดใจรอนะครับเนาะ เบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางครับผม ไปพร้อมกันครับผม กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับ ก้าวพารวยนะครับเนาะ ครับ
ครับ ก็ให้บ่าวแหลมเป็นผู้บรรยายผู้เขียนได้นะครับ
ครับ ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ในงวดที่ผ่านมาก็เลขจับคู่หลุดไปครับพี่น้อง เข้าตั้งแต่เลขวิ่งนะครับเนาะ ครับ เลขวิ่งนี่ก็เข้าครับผม บนปู่วิ่ง 8 ล่างปู่วิ่ง 3 นะครับเนาะ เข้าเลขวิ่งเต็มๆ เลยพี่น้อง
เข้าแต่เลขวิ่งนะครับ
ครับ สำหรับพี่น้องสายวิ่งสายรูดก็จะโชคหมานกันนะครับเนาะ ครับ ครับ ดีใจนำสายวิ่งสายรูดกัน
ครับ เอาไปเบิ่งรอบของวันที่ 3 วันจันทร์ที่ 3 นะครับ ต่อไปครับ
ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะครับเนาะ ครับ มากันเลยพี่น้องครับ มื้อนี้จะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับ ไปแอ่วสาวลาวครับพี่น้อง ครับ กับปู่โคราชครับผม
เข้าเลขวิ่ง เลขวิ่งทั้งบนทั้งล่าง
ครับ เลขวิ่งนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง ครับ บ่เป็นตาพลาดครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผม ครับ สำหรับงวดที่จะถึงนะครับเนาะ ก็คือวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม กค พี่น้องครับ 2566 ครับผม ครับ ลาวพัฒนา ปู่โคราช ฝากไปหาพี่น้อง FC สายวิ่งสายรูดเด้อครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง เลขวิ่งของปู่ครับผม บนวิ่ง 8 ล่างวิ่ง 3 ครับ เข้าเต็มๆ เลยเด้อครับพี่น้อง ครับ งวดนี้ก็บ่ควรพลาดครับผม กับเลขวิ่งของปู่นะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งครับผม สำหรับครับในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนวิ่งรูดครับ
ปู่โคราช
1 ครับผม ครับ ปู่ให้วิ่งมาที่เลข 1 ตัวเดียว ครับผม มาเบิ่งเลขวิ่งครับผม เลขล่างกันเนาะพี่น้องเนาะ
บน
ล่างวิ่งรูด 4 ตัวเดียวแขนๆ เลยพี่น้องครับ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันเนาะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งเลขบนกันก่อนครับผม ครับ คู่แรกครับพี่น้อง 51 61 71 52
52
62 72 53
52
63
สูตรนี้มันสูตรบนบ่บ่แล้ว
งั้นครับสูตรบนครับ 73 ครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่พี่น้อง FC เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเนาะก็คือครับผมบนครับพี่น้องครับเป็นเลขบนนะครับเนาะครับสำหรับสูตรบนนี่ครับพี่น้องครับปูวิ่งมาที่1นะครับก็คือเด่น1เลยแหละพี่น้องครับผม ครับเป็นตัวเด่นตัวเดียวเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับเนาะให้ไล่พี่น้องครับเห็นกันชัดเจน ครับผมครับมาเบิ่งตัวเด่นๆนะครับเนาะของปูกันครับผม ครับตัวเด่นๆก็จะมี 51 61 71ครับผม ครับสำหรับตัวร่องก็มีนะครับเนาะ52ครับผม62 72ครับผม53 63 73ครับฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะครับ มาเบิ่งนะครับเนาะในส่วนของครับผมเลขล่างครับพี่น้องล่างวิ่ง4ครับผมครับสายวิ่งสายหลุดบ่ควรพลาดนะครับเนาะครับไปเบิ่งที่คู่แรกกันเลยครับพี่น้อง84
8 4
94
9 4
04
0 4
85 95 05
5 9 0 5
86
8 6
96 06ครับพี่น้อง ครับฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกคนนะครับเนาะครับบ่ควรพลาดครับผมตัวเลขแนวทางครับผมของปู่โคราชครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับตัวเด่นๆกันครับพี่น้องสำหรับเลขล่างครับผมครับ ปู่ให้เด่นมาที่เลข4นะครับเนาะตัวเดียวเลยพี่น้องครับผม ครับ ตัวเด่นๆของปู่ก็จะมี 84 94 04ครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของปู่โคราชครับผมฝากให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะครับสำหรับครับผมลาวพัฒนาครับวันจันทร์ที่3กรกฎาคม2566ครับ ปู่โคราชครับผม บนวิ่งรูด 1 ล่างวิ่งรูดนะครับเนาะ 4 ครับผม ฝากถึงครับผม พี่น้อง FC สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดกันครับพี่น้องครับ สำหรับเลขวิ่งของปู่โคราชครับผม ครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆ เลยทั้งสองตัวนะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขจับคู่ครับผม ครับ ปู่ก็เน้นมาให้ครับผม บนครับผม เลขตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ 51 61 71 ครับผม สำหรับตัวรองครับพี่น้อง 52 62 72 53 63 73 ครับพี่น้อง สำหรับล่างวิ่งรูด 4 ครับ เด่นๆ เลย 84 94 04 ครับผม ตัวรองมี 85 95 05 86 96 06 ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม เอาไว้พิจารณากันเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้อง FC ครับผม ครับ ทุกท่านที่เข้ามาอย่าลืมแคปหน้าจอกันเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ พี่น้อง FC ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทั้งช่องกันบ้างเด้อพี่น้องครับ ขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม มื้อนี้ครับผม ได้นำมาฝากให้พี่น้องแล้วครับผม กะหวังว่าเนาะครับเนาะ พี่น้องจะเอาไปพิจารณากันครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ก่อนจากกันครับผม ขออำนวยอวยพรพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยครับผม ในวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2566 กับลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม